สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมีโอกาสมาโรงเรียน ผู้สูงอายุครับอยู่ตำบลอุ่มเหมาอำเภอ ธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ก็มีผู้เพิ่นมาอบรมนำหลายครับพี่น้อง พอดีผมมาเห็นคุณตา ผู้หนึงเพิ่นอายุกะ แต่มันจักปีกะเพิ่นกะเฒ่าแล้วล่ะครับพี่น้อง เพิ่นเป็นนักมวยเก่าเป็นหมอลำนำยินว่า ผมเลยมีความสนใจอยากถามเพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่บ้านใดอยู่นี่ใดนะครับพี่น้อง เอา ไปชมไปถามเพิ่นได้ครับพี่น้องสวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
อันคุณตานี่ก็ครับนี่ชื่อหยังเนาะครับนี่
ตา สว่างคำมงคุณ
อ๋อตาสว่างคำมุงคุณอยู่บ้านใดเนาะครับ
แต่ก่อนผมก็อยู่บ้านสนดมื้อนี้ผมก็มาอยู่อุ่มเหมา
โอ้มักบี้
มามีครอบครัวอยู่พี่
ครับผม คุณตากับมาอบรมการเป็นนักเรียนผู้สูงอายุนำกันเนาะ
เป็นนักเรียนผู้สูงอายุครับ
แต่รู้สึกเมื่อยบ่ครับมาอบรมเมื่อยหรือว่า
สนุกสนานแล้วเมื่อยเมื่อยกับบ่เมื่อยเมื่อยไปซะแล้ว
<laughs> ครับคุณตา
ก็สมผู้เฒ่าแล้ววะ
คุณตาอายุจะ
ก็70กว่าแล้ว
70กว่าปีโอ้เพิ่นยังแข็งแรงเลยครับพี่น้อง
เออ
อัน กะผมเบิ่งแล้ว อายุเพิ่นคือกันกับหน้าตาบ่ถึง70นะครับพี่น้อง แต่ว่าแข้วเพิ่นอีหยังเพิ่นก็ยังดีเนาะครับผมเห็น
73 เดือน4เดือนแล้ว
โอ้
เขามา3-4เดือนแล้ว
ครับได้ยินว่าคุณตาเป็นนักมวยเก่าแม่นบ่ครับ
ครับ
ชื่อนักมวย
สมัยก่อนผมไปอยู่ภาคใต้ อยู่ภูเก็ตอยู่พังงาอยู่นราธิวาส สมัยนั้นผมใส่หน้ามวยว่าไปภาคใต้นะผมใส่หน้ามวยว่านาแกเลือดนาแกนะ
อันนากะนา
นาแกเลือดนาแก
โอ้นาแก่เลือดนาแก่ประมาณปีพ.ศ.ใดเนาะครับคุณตา
โอ้อันนี้ก็
นี่คือจำบ่ได้เนาะครับมันโดน
สมัยนั้นนายสวัสดิ์สุรภาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ภูเก็ตครับ
โอ้
นายสวัสดิ์สุรภาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
คุณตา
ผมไปทำงานเหมืองแร่สมัยก่อน
โอ้ทำงานเมืองแร่อยู่ทางภาคใต้เนาะก็ได้
ครับ
มีโอกาสตีมวยนะพี่น้อง
ตั้งแต่สมัย ค่าแรง13 บาทครับ
แต่ค่าแรง13 บาทพี่น้องเพิ่นไป ทำงานอยู่ ทางภาคใต้เพิ่นมีโอกาส ขึ้นเวทีตีมวยชื่อว่า
ผมใส่น้ำมวยว่านาแกเลือดนาแกแล้วก็ผมมาเปลี่ยนเป็น
โอ้
ไอเตี้ยเกียรติเมืองตรัง
โอ้ อันช่วงนั้นก็ยังตีอยู่ภาคใต้อยู่เนาะครับ
ครับอยู่ภาคใต้
บาดนี้ ช่วงที่มาภาคอีสานเฮาเด้ครับบาดนี้
ภาคอีสานเนี่ยบ่ค่อยบ่มีคู่ต่อสู้
โอ้บ่ค่อยมีตัวสู้
เออ
มันหมายมันเป็นจังไดครับตีเก่งหรือจังไดครับ
มัน เขาเห็นแล้วเขาก็บ่ตีนะ
โอ้เห็นแล้วว่า อัน
บางคนเขาว่า มวยเจ้าบ่ทันเขาว่าซั่น
โอ้บางคนว่า
เออมวยคู่ต่อสู้นะบ่ทันผมว่าซั่น
โอ
แต่ว่าจังแนว้ใดละ
ช่วง
เด็กน้อยเขาว่า เขามายืนใส่ผมเขาว่าอย่าเจ้าบ่มวยบ่ทันเล่าว่าซั่น
โอ
เขาว่านั่นน่ะ
้ โอ้ว่าเด็กน้อยก็ว่าเด็กน้อยคนที่รุ่นสิมาตีน้ำเขามาเปรียบเขา <coughs> กรรมการมาโอ้อย่าไปเห็นอย่า
คู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะเขามายืนใส่ผมเด็กน้อยหมู่นะมาเขามานำกันเขาว่าเจ้าจะไปตีเล่าบ่ทันมวยเล่าว่าซั่นเขาว่านั่น
โอ้ เขาว่าผู้นั้นบ่ทันมวยคุณตาแม่นบ่อ๋อ เอาอันมันรุ่น ก่อน10 ล้อสอสวรรค์สูงหรือที่หลังเนาะครับ
พร้อมๆกัน
พอ
รุ่นเดียวกัน
สูสีกันเนาะ10 ล้อ 10 ล้อสอสวรรค์สูงคนอยู่
บ้านโคสูงหนองยาพอง
บ้านโคสูง บ้านโคสูงขึ้นอำเภอใดครับ
อำเภอนาแก
อำเภอนาแกเนาะอ๋อ
ผมก็ใส่นามว่านาแกเลือดนาแกสมัยก่อน
สมัยก่อนอ๋อ
สมัยผมไปอยู่ภูเก็ตอยู่พังงาอยู่นราธิวาส
ไปตีทางภาคใต้เนาะ
อยู่มาผมก็เปลี่ยนนามมวยว่าไอ้เตี้ยเกียรติเมืองตรัง
บ้านเนี่ย โอ
สมัยผ้มอยู่กับ แดนทะเล
แดนนั้นก็
ที่แดน
อันใครม้อยหยังก็ครับ
ทะอันนั้นเรายาตีมวยละสมัยนั้นน่ะ
อ๋อ
เด่นธรณีและออนแมนนะ
โอ
สมัยก่อ้นคนศรีสะเกษ
คันรุ่นนั้นก็สิฮู้จักอยู่ดอกครับ
เด่นธรณีและออนแมนนะ ไอ้นวการยาวนะ
ผมก็บ่ อ๋อ แต่ว่าผมแต่ก่อนเป็น
เด่นธรณีและออนแมนลูกพี่ผม
โอ้ ได้ยินว่า คุณตาเนี่ย ลำนำแม่นบ่ครับเป็นหมอลำแม่นบ่ครับ
เป็นหมอลำครับ
อ๋อเป็นหมอลำแต่ว่า
เป็นหมอลำก็อยู่หลายคณะอยู่
โอ้เป็นหมอลำเป็นนักมวยนำโอ้ยคุณตาแต่ว่าผมเบิ่งคุณ
เป็นนักมวยก่อนเป็นหมอลำ
เป็นนักมวยก่อนเป็นหมอลำแต่ว่า ผมเบิ่งกันคุณตานี่ อายุ70กว่าปีเนาะครับ70ใดก็
73 เดือนแล้ว
73เดือนแต่ว่าร่างกายเพิ่นก็ยัง ว่ายังกระฉับกระเฉงอยู่พี่น้องนี่ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะมันก็ สิให้คือไปรุ่มโอ้ไว้รุ่นไว้อิหยังกับบอก นี่ปานใดล่ะ
มันก็บ่เท่าได้แล้วคือมื้อนี้มันก็คือ
<laughs> แต่ว่าครูเมือนอยู่บ้านอุ้มเมาเนาะครับเนาะ ครูเมือนอยู่บ้านอุ้มเมาตำบลอุ้มเมาเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทางนี้มีอยู่บ่ครับ
บ่มีผมบ่ได้ค่อยมาอยู่แถวๆนี้ครับ
อ๋อ
ผมพักขึ้นมานี่
อ๋อ
อายุ20กว่าผมเซาต่อยมวยแล้วผมขึ้นมา
อืม สั่นเนาะ
พิการนี่แขน
โอ้มันเป็นหยังครับ
โดนเวที
โอ้เกี่ยวกับตีมวยชกมวยอะเนาะ
บนเวที
โอ้หล่นจากเวที
เส้นต้นนี้ขาดนี่
อื
เส้นต้นนี้ขาดนี่
ม เนาะ อ๋อ ก็มีการบาดเจ็บเนาะก็เลย
ครับ เซา ก็เลิก เลิก
ก็เลยเลิก
มันซื้อบ่ได้นะ
อ๋อ
มันเสียแล้วตัวนี้
ได้รับบาดเจ็บจากการตีมวยเนาะ ตกเวที
ว่าสิเอาเขาลงเวทีแล้ว โตลงใต้เขา
โอ้ เจ้าของเพิ่นพลิกลงทางลุ่มใต้เขาเนาะ
แล้ว มันอยู่สระบุรี
ครับ
ที่อยู่สระบุรี
ครับผม ผมก็ขอบคุณคุณตาด้วยครับ ขอบคุณคุณตาที่ให้ข้อมูลที่ให้ผมกับมื้อหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ